ไปดูเรื่องราวของคุณทวดห้าแผ่นดินค่ะที่มีอายุมากถึงหนึ่งร้อยห้าปีซึ่งเป็นคุณทวดที่มีอายุมากที่สุดในพื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะก็จากลูกหลานไปอย่างสงบแต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือปรากฏว่าช้อนที่ใช้ในบ้านค่ะซึ่งเป็นเคล็ดความเชื่อว่าถ้าหากว่ามีผู้ตายในบ้านอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีให้คนที่ไปร่วมงานเนี่ยไปเอาช้อนจากบ้านหลังนี้กลับไปบูชาที่บ้านค่ะจะถือเป็นการถือเคล็ดและก็ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง โดยที่บ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่ห้าตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะมีลูกหลานชาวบ้านหลั่งไหลกันไปร่วมอาลัยกับการจากไปของคุณยายชิ่นแก้วสวัสดิ์อายุหนึ่งร้อยห้าปีเจ็ดเดือนซึ่งถือว่าเป็นคุณยายที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ โดยคุณยายชิ่นหรือว่าชาวบ้านแถวนี้มักจะเรียกว่าคุณทวดชิ่นค่ะเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเวลา เก้าโมงครึ่งของวันนี้ด้วยโรคชรามีลูกหลานไปร่วมงานเต็มบ้านแล้วค่ะและก็ร่วมพิธีรดน้ำศพกันอย่างเนืองแน่นเพราะคุณยายเป็นผู้ที่มีอายุมากที่สุดในอำเภอบางกล่ำรวมถึงเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวเกินหนึ่งร้อยปีคนหนึ่งในจังหวัดสงขลาที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ด้วย ซึ่งตามบัตรประชาชนนะเพราะว่าคุณทวดชิ่นเนี่ยเกิดเมื่อหนึ่งมกราคมสองสี่ห้าเจ็ดปีขานซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและเป็นคุณทวดห้าแผ่นดินโดยลูกทั้งหมดเจ็ดคนค่ะเป็นผู้ชายสี่คนหญิงสามคนลูกชายคนโตคือคุณประเสริฐทำใจอายุเจ็ดสิบหกปีส่วนลูกสาวคนเล็กคือนางพรประภาพันสอนอายุหกสิบสามปีและก็ลูกที่เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนด้วยนะเป็นลูกคนที่สี่ ซึ่งหลานเขยก็คือร้อยตรีสมพงษ์สมหมายบอกว่าสิ่งที่ทำให้คุณยายชินอายุยืนยาวนั้นค่ะก็คือคุณยายมักจะเป็นคนชอบกินผักกินปลาไม่ชอบกินเนื้อค่ะ แต่สิ่งที่คุณยายชื่นชอบมากที่สุดก็คือการกินหวากหรือว่าน้ำตาลเมาซึ่งทำจากตาลตะโนดทุกวันค่ะก่อนอาหารนะคะคุณยายบอกว่ากินแบบนี้เนี่ยจะทำให้เจริญอาหารและก็เป็นผลดีต่อสุขภาพไม่ได้จะกินให้มึนเมาเหมือนกับคนอื่น ซึ่งหลังจากคุณทวดชิ่นเสียชีวิตลงนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปี ตามชาวบ้านที่เขาเล่ากันก็บอกว่าคนโบราณโบราณเนี่ยมักจะมีความเชื่อกันว่าหากคนที่ไปร่วมงานนำช้อนกินข้าวจากในครัวของผู้ที่เสียชีวิตในบ้านที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีไปเก็บไว้ที่บ้านค่ะจะถือเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลอายุยืนยาวทำมาค้าขึ้นชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจึงทำให้ปรากฏว่าในครัววันนี้เนี่ยไม่เหลือเลยค่ะช้อนสักคันเดียวแม้กระทั่งช้อนพลาสติก ซึ่งลูกสาวคนเล็กอยู่ในบ้านบอกว่าช้อนกินข้าวที่ใช้กินข้าวทุกวันหายเกลี้ยงเลยค่ะไม่รู้ว่าใครหยิบไปตอนไหนแม้กระทั่งส้อมกินข้าวและช้อนพลาสติกก็ไม่มีเหลือเช่นเดียวกันซึ่งตัวเองต้องไปซื้อมาใหม่อีกชุดก็หายเกลี้ยงไม่มีเหลือแล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเป็นความเชื่อของคนไทยที่มีกันมาช้านานและหลังจากนี้นะคะครอบครัวจะนำศพคุณทวดชิ่นไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดก็คาดว่าช้อนในงานก็น่าจะหายอีกเหมือนกัน สำหรับศพคุณทวดชินนะคะ ลูกหลานจะนำไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดนารังนก หมู่ หก ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ และจะทำการฌาปนกิจในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ณ เมรุวัดรารังนกนะคะ ก็ฝากเชิญชวนลูกๆหลานๆนะคะ ใครที่รักคุณยายชินหรือว่ารู้จักคุณยายชินก็สามารถไปร่วมไว้อาลัยกับครอบครัวคุณยายชินได้ แล้วเจ้าของงานหรือว่าลูกหลานก็บอกเองนะคะว่างานนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกงานหนึ่งค่ะ ที่ช้อนใช้กินข้าวในงานเนี่ยก็น่าจะหายไปเยอะทีเดียว